มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พนักงานบริษัทเล่านาทีอพยพหนีไฟไหม้ก่อนถูกไล่ออกแบบงงๆ ใน Facebook นิวชลบุรีระยองออนไลน์ได้มีการรายงานความคืบหน้าหลังพนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง ถูกไล่ออกหลังอพยพหนีไฟไหม้ถังสารเคมี เพราะบริษัทอยู่ใกล้เคียงกับบริษัทที่เกิดเพลิงไหม้วันเกิดอันตรายสุดท้ายนะคะ กลับมาถูกบริษัทให้เขียนใบลาออกค่ะ เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกาที่ผ่านมาเกิดเหตุ ถังเก็บสารไพโรไลลิสแก๊สโซลีนของบริษัทมาบตาพุดแทงเทอร์มินอลจำกัด ซึ่งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ได้เกิดเหตุการณ์ระเบิดและไฟไหม้จนมีการสั่งอพยพ ผู้คนออกจากพื้นที่ดังกล่าว และได้มีบริษัทใกล้เคียงนั้น ได้ให้พนักงานจำนวน 5 รายเขียนใบลาออกโดยไม่ทราบสาเหตุจนเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศ ล่าสุดนะคะ ทางเพจได้รับรายงานว่าพนักงานทั้ง 5 รายไม่ใช่ เป็นพนักงานประจำของบริษัท ซึ่งเป็นพนักงานสัญญาจ้างหรือพนักงานชั่วคราวของทางบริษัท subcontract ซึ่งวันที่เกิดเหตุนั้นบริษัทดังกล่าวอยู่ห่างเพียง 400 เมตร กับบริษัทที่เกิดเพลิงไหม้ถังสารเคมี ซึ่งพนักงานทั้ง 5 รายนะคะ ได้ไปหลบในพื้นที่ปลอดภัย ภายในบริษัทซึ่งยังไม่ได้ออกไปนอกบริษัทดังกล่าว สาเหตุที่ไปหลบนั้นเนื่องจากรัศมีความร้อน จากบริษัทที่เกิดเพลิงไหม้นั้นมีความร้อนเป็นอย่างมาก ก็เลยต้องหลบเอาตัวรอดหาที่ปลอดภัย ภายในบริษัท หลังจากเพลิงสงบลง กลับถูกทางบริษัทให้เซ็นใบลาออกโดยไม่ทราบสาเหตุดังกล่าวว่าเพราะอะไร พนักงานทั้ง 5 รายจึงทำการติดต่อร้องเพจดังในจังหวัดระยอง ให้เป็นกระบอกเสียงให้ เพราะว่าพวกตนคิดว่าถูกเลิกจ้างโดยไม่เป็นธรรม แม้ว่าจะเป็นพนักงาน subcontract ก็ตาม ควรต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย ล่าสุดนะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการปรึกษาหารือกันแล้ว และจะมีการนำเข้าที่ประชุมในวันพรุ่งนี้ และได้มีสสก้าวไกลเข้าร่วมประชุมอีกด้วยค่ะ จะมีการปรึกษาหารือหลายฝ่ายเพื่อสรุปหาข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ดังกล่าว เบื้องต้นพนักงาน 5 รายจะเดินทางเข้าไปเขียนคำร้องที่สำนักงานสวัสดิการ และคุ้มครองแรงงานจังหวัดระยอง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ